วันนี้ถามครับว่า ท่านถามตัวท่านเองว่า ฉันละหมาดแล้วยัง แล้วก็ตอบเอง ยังไม่ได้ละหมาด ก็ให้รู้ไว้พี่น้องครับ ว่าวิญญาณของเรานะผอมอย่างแรงเลยแหละ รู้อย่างแรงเลยแหละ หน้าตาของมัน เพราะมันไม่ได้กินอาหาร อาหารที่มีวิตามินสูงๆ มันไม่ได้กิน อาจจะกินอาหารที่ไม่มีวิตามินนะครับ นะ อาจจะไปทำซอดาเกาะห์ อาจจะเห็นคนตกรถ เราทุกไปให้ส่งถึงที่ นั่นก็เป็นบุญเหมือนกันละพี่น้องครับ แต่เขาเรียกเป็นบุญที่เขาเรียกว่า วิตามินของมันไม่เต็มที่นะครับ วิตามินไม่เต็มที่ อาหารของวิญญาณที่มีวิตามินสูงสุดพี่น้องครับ คือการละหมาด พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ การละหมาดนี่ครับ นักวิชาการเขาได้เปรียบไว้ว่า ถ้าเหมือนรถไฟนั้นเขาได้ห้องเครื่องมาแล้ว ถ้าเหมือนรถไฟนั้นพี่น้องครับ พี่น้องรู้จักรถไฟใช่ไหม รถไฟหรือเครื่องบินเหมือนกันเลยครับ ห้องเครื่องครับ ทีนี้เรามาเช็คว่ารถไฟมันมีกี่ห้องอะ 18 ห้องถึง 20 ห้อง ใน 18 ห้องนั้นพี่น้องครับ ข้างหลังนั้น ทรัพย์สิน สิ่งที่มีค่าเต็มไปหมดเลยใน 18 ห้อง ห้องแรก สมมตินะครับ ห้องแรกมีรถกระบะ ห้องที่สองมีรถเครื่อง ห้องที่สามมีงัวมีควาย ห้องที่สี่มีผักพืชพัณฑ์ธัญญาหาร ห้องที่ห้า เอาว่าพี่น้องว่าไปเลย ใน 18 ห้องพี่น้องครับ ถ้าคิดเป็นมูลค่าหลายล้าน หลายล้านนะพี่น้อง ในแต่ละห้อง ในแต่ละห้องมีหลายล้าน แต่หลายล้านนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ ถ้าสมมุติว่าห้องเครื่องมันพัง คำตอบก็คือหลายล้านนั้นก็ไปไหนไม่ได้ ก็ตั้งเป็นล้านๆ อยู่ตรงนั้นนะ ที่ว่าสินค้าจากประเทศนั้นมายังประเทศนี้ ถึงมายังประเทศนี้พี่น้องครับ เนื่องจากว่ารถไฟห้องเครื่องไม่เสีย ไม่เสียหาย แต่ถ้าเบอร์หนึ่งเบอร์ใดห้องเครื่องมันพังพี่น้องครับ สินค้าเหล่านั้นมันก็เต็มอยู่ตรงนั้น นี่มันเป็นการเปรียบเทียบที่พี่น้องให้พี่น้องได้รับฟังง่ายๆ ว่า ละหมาดนี่พี่น้องครับ มันเป็นห้องเครื่องเลย ท่านไปทำความดีอื่นๆ ท่านทำไปเถอะครับ แต่ถ้าไม่มีการละหมาดก็เหมือนรถไฟห้องเครื่องพังนั่นแหละ เหมือนรถไฟทุกสินค้า และก็ห้องเครื่องมันพังนั่นแหละพี่น้องครับ เหมือนกันเราทำบุญอื่นๆ นั้น ถ้าเราไม่ละหมาดพี่น้องครับ มันก็เหมือนกันตรงนั้นเลย ท่านก็พอสามารถตอบได้ว่าอะไรเป็นอะไร